ลีโอเนล เมสซี่ กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาของปารีสแซงต์แชร์กแมงแห่งลีกเอิงฝรั่งเศส คว้ารางวัลนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมแห่งปีของฟีฟ่าในงานประกาศรางวัล The Best FIFA Award 2022 เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ โดยดาวเตะวัย 35 ปีได้รับการโหวตมาเป็นอันดับหนึ่งตามคาดนะคะ ซึ่งสามารถเอาชนะ 2 ผู้เข้าชิงรางวัลอย่างคิลิยัน เอ็มบัปเป้เพื่อนร่วมสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงและคาริมเบนเซม่ากองหน้ากัปตันทีมเรอัลมาดริดสำหรับผลงานอันยอดเยี่ยมตลอดช่วงปีที่ผ่านมาคงหนีไม่พ้นการนำทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยเมสซี่ค่ะออกมาเปิดเผยว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มันเป็นปีที่ดีมากๆ เป็นเกียรติที่ผมได้มาอยู่ตรงนี้และคว้ารางวัลนี้ ผมทำตามความฝันที่เฝ้ารอมาเป็นเวลานานได้สำเร็จ มีไม่กี่คนที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นนี้ และผมโชคดีที่ทำได้สำหรับลีโอเนลเมสซี่นะคะ สามารถคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของฟีฟ่ามาครองได้เป็นสมัยที่ 2 ต่อจากปี 2019 ซึ่งเท่ากับคริสเตียโนโรนัลโดและโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ค่ะ